เราเกษตรกร เราเกษตรกรช่วยกรรมกรกสิกรของไทยไม่ให้อนาทรอนาทรร้อนใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์
ด้วยสีสันรูปทรงของใบไม้ที่มีความสวยงามและหลากหลายทำให้ไม้ตัดใบฝีมือของเกษตรกรไทยกำลังเป็นที่นิยมของตลาดทั้งในและต่างประเทศ มอนสเตล่า มรกตแดง หนวดปลาหมึก ชื่อเหล่านี้บางชื่ออาจจะไม่คุ้นหูคนไทย แต่เป็นชื่อของพันไม้ตัดใบที่ชาวต่างชาติรู้จักและนิยมใช้ ทำให้ยอดการส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สูงถึงปีละ 20 ล้านบาท ส่วนตลาดในประเทศได้ขยายตัวตามความต้องการของร้านจำหน่ายดอกไม้ ที่ต้องการไม้ตัดใบที่แปลกใหม่ ทั้งรูปทรงและสีสัน มาเพิ่มมูลค่าของแจกันดอกไม้ ปัจจุบันไทยมีพื้นที่ปลูกไม้ตัดใบประมาณ 1,000 ไร่ โดยมีแหล่งปลูกอยู่ในเขตตลิ่งชัน หนองแขม และภาษีเจริญ ของกรุงเทพมหานคร รวมทั้งในจังหวัดใกล้เคียง อาทิ นนทบุรี นครปฐม สมุทรปราการ อยุธยา และราชบุรี การปลูกไม้ตัดใบสามารถทำได้ตลอดปี และสร้างรายได้สูงกว่าการปลูกพืชชนิดอื่น โดยเกษตรกรต้องมีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ และมีพื้นที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า 3 ไร่ต่อราย จึงจะสามารถสลับพื้นที่ตัดใบเพื่อส่งจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับอุดมการ์เด้น ซึ่งเป็นสวนไม้ประดับตัดใบชั้นแนวหน้าของไทย ได้นำเทคโนโลยีทางการเกษตรมาพัฒนาสายพันธุ์ เพื่อให้ได้พันธุ์ไม้ชนิดใหม่ ที่ตรงตามความนิยมของตลาด
ในส่วนของการพัฒนานะฮะก็งานเกษตรมันไม่มีการ หยุดอยู่กับที่อยู่แล้วนะฮะก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆในเรื่องของ ปริมาณเราคงไม่ได้ทำเพิ่มขึ้นมากมายจนล้นมือนะแต่ในส่วนของเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์นะฮะคุณภาพของผลผลิตชนิดต่างๆทำให้ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีรูปทรงที่แปลกตาออกไปจากการผสมพันธุ์ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้รังสีแกมมาในการพัฒนาสายพันธุ์ที่ได้พันธุ์แปลกๆใหม่ๆเข้ามา
นอกจากจะเป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายไม้ตัดใบกว่า 50 ชนิดแล้ว สวนแห่งนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรี
ไม้ประดับตัดใบเนี่ยถ้าอยากดูอยากชมก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศเดินตาลู่ไหลออกไปนะครับแต่ปัจจุบันนี้ท่านไม่ต้องไปแล้วกรมส่งเสริมร่วมกับศูนย์อุดมการ์เด้น ก็ทำโครงการท่องเที่ยวเชิงเกษตรถ้าสมาชิกมาเป็นหมู่คณะ ครั้งหนึ่งประมาณ50คนถึง100คนเราก็จะเชิญกลุ่มแม่บ้านต่างๆ ซึ่งนำสินค้าโอท็อปต่างๆแต่ละตำบลมาร่วมจำหน่ายผลิตภัณฑ์ณที่นี้เดินตาก็ หลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ทำให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น
การปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม และการรักษาความสะอาดของแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ได้ผลผลิตไม้ตัดใบที่มีความแข็งแรง มีคุณภาพ และมีอายุการใช้งานได้นาน ส่งผลให้เกษตรกรไทยสามารถรักษาส่วนแบ่งในตลาดเดิม และขยายไปสู่ตลาดใหม่ได้อย่างยั่งยืน
ของไทยไม่ให้อาณาธรอาณาธรพร้อมใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์